ก็ อ่านไม่ออก ตัวเล็ก ก็ก็
โอ้ยอันนี้น้อย
ครับ แต่ถามคุณครูเขาแล้วคุณครูเขาก็บอกว่า อ่ะคุณครูประเมินดูให้หน่อยเนี่ยที่ประเมินมานั่น ผอ.จะได้เลื่อนเงินเดือนกี่เปอร์เซ็นต์ เขาประเมินเอาต่ำสุดนะเขาบอกประเมินคร่าวๆได้ประมาณ ร้อยละสี่จุดหกเขาบอก โอ้สบายแล้วเหมือนอ่านผิดอ่านถูกก็ได้แล้วร้อยละสี่ เออแค่นี้พอก็เอาแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็มีเกียรติบัตรด้วยนะครับนี่ ระดับชาตินี่ เศรษฐกิจพอเพียงครับ